เด้ ปลากะ ใส่กะแล้วล่ะปลาใหญ่กะ นี่ปลาที่มองกะลายเติบนี่ นี่ เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ นี่ โอ้ ปลากินแลบนะ โอ้โลนากะจมลงพุ่นละ แต่ก็ยังอยู่ตัวนั้นนะ มันลอยอยู่ มันไม่ได้แตะเลยมันไม่ได้ตื่นนะ โอ้ตัวนั้นนะ โอ้ ก็ทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม มื้อนี้ก็ ได้ออกมายามดักป่าเลยแล้วก็ยามมองนี่ ก็ถือหน้าออกมา ถือหน้าออกมายิงป่าเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็เห็นเมื่อคืนนี่ก็เห็นปลางอมนะ งอมตอนเช้า ตามพายนี่ละ เดี๋ยวเอามาลุ้นมึงนำกันว่ามื้อนี้มัน สิได้ยิงอยู่บ่นะ ปลาก็เห็นงอมลายอยู่เด้ ก็จักสิงอมหรือบ่ละมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยว ทาลุ้นเบิ่ง แนวยิงปลาเขาก็เอามาละนะ เอามาละ น่าจับ ปลามันงอมแล้วน้ำน้อยเลย ตอนเช้าๆแล้วเห็นแล้วปลานะ มันขึ้นมาหน้าน้ำนะเวอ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 ะอยู่ มื้อนี้ก็บ่ฮู้มันว่ามันสิขึ้นหรือบ่ละ เดี๋ยวทาลุ้นเบิ่งจักหน่อย นี่ มายามึง จันตัวนี้ จันกับโบรันนี่ น้ำก็ เริ่มลงวิทย์ละน้ำนี่ก็ นี่ปลาก็ เริ่มงอมละโอ้ปลากิเลบตัวเนี่ย กลางน้ำพุ โอ้ อ่า เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ นี่ โอ้ ปลากินแลบนะ น่าจะฝนจะตกแล้วปะเนี่ย แต่เก่าก็มีเห็นปลาง่อมไปเลยนะ สองสามมื้อมันนี่ปลาง่อม น้ำน้อยลานปลามันง่อม นี่ เบิ่ง น้ำกันตัวใหญ่จังใด โอ้ตัวใหญ่เนอะ นี่นะ โอ้โห มัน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  คักเลยคักเลย อืมตัวบักใหญ่นี่เลย นี่ ก็ถือว่าได้แต้มหนึ่ง เป็นปลาเกล็ดแลบ ตัวใหญ่เติบ บัดนี้กาสิได้เลาะไปเบิ่งอันพุละทางสลามหลายๆพุละ เห็นปลาง่อมลายอยู่เมื่อวานนี้ทางสลาม กระชนลายกับปลาอันนั้นเด้ ปลากระบอก ปลากระบอกตัวน้อยนะ แต่ก้อยกะหาเลอะยิงแต่ตัวใหญ่นะ ปลา เกล็ดหรือว่าปลาปะ ปลา ปลาตัวน้อยนะบ่ยิง เดี๋ยวลุ้นมึงอีนะว่ามันสิได้ตื่มอีกอยู่บ่ เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ตัวหนึ่งละ ปลากินแลบ นี่ทางนี้ มันเป็น สลามปลาไม้กระชะนะ ปลางอมร้ายเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อนจังหน่อยมันสิปลาใหญ่ขึ้นอยู่บ่ ปลาลายอยู่งอมลายอยู่ป่านะ ส่วนหลายจะเป็นปลากระบอกเลยทุกคนเลย โอ้ตัวน้ำตี สงสัยมันตื้น มันขึ้นมาเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นหมู่หมู่ใหญ่เลยปลานะ ตอนนี้ก็ยิงนี่ล่ะ ปลาปะนี่ เดี๋ยวมาลุ้นมึงนำกันว่ามันโตใหญ่ช่ำเลยนะ ที่พาไปเบิ่ง ที่นี่ก็ยิงตัวนึงอยู่ คือเก็ดมันนะ เก็ดบักใหญ่นั่นน่ะนี่ ปลาปะเก็ดปลาปะ ยิงบ่อยู่นะ มันติงมันรูดเลยนะ ยังไม่ทันจับมันทำ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวนะ ยิงแล้วกินนี้ นี่ โอ้ ตัวใหญ่เติบ น่าจะอยู่นะเบิ่งกะ ดูหน้ากะ นี่ถือหูมันเรียบร้อยเลยนี่ ยิงกินนี่ถือกระโตมันบ่อยู่ ตกใหญ่เลย นี่ โอ้มัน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  โอ้ ได้สองแต้มนะวันนี้นะ โอ้ยนี่ ปลายังนะ ตัวบักใหญ่อย่างนั้นก็ได้ปลากินแลบ งอมอยู่ พอกันยิงเอาแต่ช่องตัวนี้ละ เดี๋ยวเมื่อหน้ามายิงมาอีกกัน ถ้าว่าฝนบ่ตกนะถ้าฝนตกก็คันน้ำลายก็บ่ได้ น้ำน้อยก็ได้อยู่มันจะงอมฝนตกก็งอมอยู่ได้ฝนตกใหม่ติ๊กมันขึ้นลายปลานะ ยิงเอาสองตัวแล้วปลาใหญ่ เอาหมูยกอ่ะ อันนี้โทรศัพท์ก็หักละทุกคนเลย นี่ หักแล้วนี่ วันนี้ก็สิได้พยายามจันก่อน ยามดักป่าหรือว่าจันนะ จันก็ยามลังนึงละ ก็ยังอีลังนึงแล้วก็พยายามมองเลย ว่าสิยิงเอาปลาตัวชิ้นน้อยๆในจักตัวกะ มันนี่กะสิล้นเบิ่งจันหัง หลังที่สอง เจอดักปลาไว้สองหลังสองหลัง แต่บ้านค่อยเอิ้นจันเลย ตอนนี้กะลันละ สิลุ้นเบิ่งว่ามันสิตัวใหญ่บ่นะ นี่ เบิ่งนำกันนี่ โอ้ นี่ โอ้ปลาดุก หืม โอ้ถือสองตัวเว้ย เด้ตัวที่สองออกมาแล้วปลาดุก ปลานี่ก็ถือนำแล้วนี่ ตัวน้อยตัวนี้ โอ้ไปแล้ว นี่ได้สามเต็มสี่เต็มแล้วเด้ ยิงเอาก็ได้สองตัวละ ปลาปะกับปลากิเลบ ถ้าปลากิเลบไปเห็นลายตัวอยู่แต่ว่ายิงเอาแต่สองตัวนะ นี่ มาแล้วมือนี้มาแล้ว ยังมองบัดนี้นะ มานี่ละมองกันมานี่ละ ปลาใหญ่ทื่อแล้วมองก็ได้ นี่ โอ้ นี่ ตัวใหญ่ อืม ปลาคือมาพันอยู่นี่วะ คือบ่ห้องมองเลย บัดจับคล้อยออกมาเลย ปลาใหญ่สามตัวละ นี่ สามตัวแล้วปลาใหญ่นี่ เก็บแลบสอง ปลาปะหนึ่ง ยังเบิ่ง จะบ่ได้กูให้เบิ่งนะ เพราะว่า ขากล้องก็หักละแนวหนีบโทรศัพท์ก็ได้ ยังเบิ่งให้ซื้อแล้วก็ หือเลย นี่ โอ้ มองไว้มองกันถืออยู่เลย มองกับมานอยู่มองกันนะ โอ้นี่ มานอยู่ เสือว่านี่ มองนี่มานว่านี่นะ แต่ว่าว่านี่ไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง จนปลาน้อยทั้งหมดนะปลาขาวทั้งหมดถือมองนะ ปลาใหญ่ มันจะบ่ค่อยถือเด้อปลาใหญ่นะ อ่ะบัดนี้ก็ขอตัวคือมองก่อน อ่ะตอนนี้ก็ถือว่า มองก็คือแล้วล่ะ ก็มานอยู่มองก็ได้ มานอยู่ได้ ดิ นี่ก็ปลาถือมองนี่ ถือว่าโอเคนะนะมื้อนี้นะ มานมาเลยมื้อนี้ ชุดๆเลย นี่ นี่ ตอนนี้ก็ถือว่ามาฮอดเทิดแล้วเด้ อันนี้ปลาได้ก็ได้แต่เมื่อวานนี้ขังไว้อันนี้นะ
อุ้ยหนาวแล้วตอนนี้ เด็ก คืนนี้ก็ถ่ายน้ำอยู่
นี่ เก็บเรียบสองโตปลาปะตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งนี่
เออเอาไปเชื่อนี่เนาะ
นี่กับปลาคอปลาได้เมื่อวานนี้อันนี้นะ
จะทำนี้มั้ยหรอ
หักแล้ว นี่
เป็นจับแล้วแล้วค่ะ
อันนี้ปลาถือหม้องอันนี้นะ ปลาก็ยังท่านปลดมันนี้ก็ปลดปลาก่อนมานี่เอาปลาเอาตะมองก่อน อัตนาเพิ่น โคปลาใหญ่นี่เจาะเก็บ
คือ กันคือปลานั้นเฉยคือปลานิ่นเฉยไอ้น้ำกระปุ้นขึ้นมาได้ปลาเฉยกลางมึงต้องกินเฉยกลางไม่ได้แล้วปลาเฉย
เด้เจาะเก็บ นี่ ปลากระเดิดก็มี โอ้ปลาตัวตัวที่หนึ่งเขายิงถึงกระโตมันเขารีบลงไปหลุมละ ยิงตุบเจอกับเขาเลยอยู่เลยจุ้ยๆไป
เป็นบาทได้ทำ
ไปโอ้โหใหญ่ซ้ำแล้วนี่ปลาปลานะตรงนี้ละ
นะเฉย แต่ด่านจะมีใช่เนาะ
เออครับตัว
กลางเป็นโทษได้
โยจุดแล้วได้อันนั้นเจอ โทษอีโทษเจอ แล้วเจ้ากินได้
เขามากินละว่าไปยี่ห้อกลางอีก เขาลังอยู่บนตีแล้ว ดอกเขามีแต่มานี่
เด้ ปลากะ ใส่กะแล้วล่ะปลาใหญ่กะ นี่ปลาที่มองกะลายเติบนี่ นี่ เมนูมื้อนี้ว่าจะปิ้งปลาปลาน้อยนี่
ข้าวอีกแล้ว
นี่เดี๋ยวปิ้งเอาซ้ำนี่ เพราะว่า มีปิ้งอึ่งแน่มื้อนี้นะ รัตนาเป็นปิ้งอึ่งท่า นี่ โอ้อึ่ง ปิ้งเอาซ้ำนี้แล้วก็กินปิ้งอึ่งแน่นะมื้อนี้นะ ตอนนี้ก็ถือว่ากระล่นเกลือแล้วนะ นี่ปิ้งคือตัวนี้ ปิ้งเล็กนี่นะ ตอนนี้ก็ถือว่าปิ้งก็ เยอะชุกแล้วเด้นี่ พอดีแฮมแฮมคักแล้วนะ โอ้คักแล้ว ปลาใหญ่นะเอาตู้เย็นไว้ ไปกินท้ายมื้อ ตอนนี้ก็ ปิ้งปลาเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วนี่ ถือว่า พร้อมเลยบาดนี้ นี่ เอา ปิ้งอึ่ง ปิ้งปลามื้อนี้นะ โอ้ยอึ่งกับตัวแม่มันทั้งหมดอึ่งกันนะฮะ ตัวบักใหญ่บักใหญ่
โอ้ยกินกินวะ
ติด
กิน ไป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 คน
อ่ะบัดนี้ก็พร้อม ลุยบัดนี้นะเด็ โอ้ยปิ้งปลาแซ่บๆเลยทุกคนเลย
มีเดี๋ยวแซ่บทั้งหมดกินอื่นแห้งใส่กระแซ่บ
ตัวเยอะเลย ปลาเยอะก็เอาไว้เนาะกินแต่ปลาน้อย
ทำเลยตัวเนี้ย
สำพีแล้ว
เดี๋ยวกันอยู่ทำทำ เยอะตัวเล็ก จะไม่เยอะ เนี่ย
อึ่งนี่ก็ตัวเยอะๆว่าอึ่งอ่ะ
อืมเออไม่ไข่ อืม
อึ่งอย่าง อืม มดปิ้งปลากันนะฮะ พอดีอิ่ม นะ มาวันนี้กับคลิปนี้ก็สิได้สิ้นสุดลงเด้อ ก็ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพระที่มาพบพ้อกันใหม่อีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาก่อนบ๊ายบาย